อกว่าสวัสดีจ้า
สวัสดี ครับสวัสดีครับ
กับคุณเริ่มต้นใหม่กับใครสักคนนะคะ
สวัสดี
นั่นไง ทักมาว่าขอขึ้นเหรอ คารม
เย่เย่เย่สวัสดีครับผม
โอ้สวัสดีค่ะสวัสดี
พี่ลินบอกว่ายินดีจ้า
สวัสดีจ้าอ้าวต่อไปใครจะขึ้นนะ
แม่ปานีสวัสดีพี่ลินนะคะคุณยายสวัสดี น้องปานี อำหนูว่าป๋าเป็นอะไรไม่เห็นออนไม่สบายมากหรือเปล่า
เออใช่ใช่ใช่
ดูสิ
พี่สุยสวัสดี
มีแต่คนเป็นห่วงไง
ครับ ในห้องเดี๋ยวกว้างขวางด้วยครับผมขอบคุณครับ AI คนครับผม ก็มาทักทายเพื่อนๆนะครับมาพบปะพูดคุยกันเหมือนเดิมครับผมทุกคน
เพราะว่ามีคนมาหา
โอเค
ห้อยนะคะห้อยจ้าขอบคุณนะคะ
ครับผม
บ๊ายบายจ้า
คุณคุทู
ไม่ได้นะคะไปชั่วคราวได้ค่ะ
ส่งด้วยจ้า <laughs> เดี๋ยวให้เขาลบเองเดี๋ยวให้
อืม
ชัดเจนชัดเจน
เขาลบออก ก็คือ มีกี่เพจครับเนี่ยมีกี่โปรไฟล์มีกี่เพจ
แม่ปานีสวัสดีบ่าวเพชร
มี มีของผมเพจเดียว
นะคะยินดีที่ได้รู้จักนะคะ
ขออนุญาตเลยกันเพราะมีครั้งแรกที่มีโอกาสได้มาขึ้นคู่กับคือขึ้น
โอ้ย
เอ่อ
ดีนะคุณได้ขึ้นกับ
นึกว่ายายไม่ขึ้นนะครับ คุณอรยาสวัสดีจ้าสวัสดีครับคุณอรยาสวัสดีครับผม คุณอรยาแฟนเพจครับผม
หัวใจยังหนุ่มอยู่
ใครจะรีบก็รีบไปก่อนค่ะคุณยายไม่รีบค่ะคุณยายไม่รีบค่ะ แต่คุณยายชอบไปวัดแต่ไปแล้วกลับมานะคะไม่ใช่ไปแล้วไปเลยนะคะไปแล้วกลับมาจ้ะ ชอบไปเอาอาหารวัดมากิน
นี่ไงเฮียธนกร
ปกติ บ้านเดิน
ผมเอง
เจ้า
ผมเอง
ขึ้นตี 5
ผมเองเอาเวลาแน่นอน
จีนหรือเปล่าเนาะ ไม่มั่นใจ
เอาคุณเฉินไล่ถึงกี่โมง
ก็ ถึง3 ทุ่มครั้งดูก่อนว่ายายขึ้นหรือเปล่าถ้ายายยังไม่ขึ้นเดี๋ยวเชิญใหม่ครับ
คุณบ่าวเพชรสวัสดีพี่สุยนะครับสวัสดี
ภรรยานะครับ สวัสดีครับยายสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
คุณธนกรเข้ามาใหม่แล้ว เขาพิมพ์ผิด
เจน
ครับผม
แต่คุณยายยัง
ชัดเจนชัดเจน
ไม่เห็นตัวเองตะกี้เชิญคุณ
ตะกี้ ทำ
บังออนเชิญแล้วคุณบังออนก็
อ๋อ
ไม่ตก
แม่พินกดลงเองได้ไหมกดลงเองได้ป่ะ
ได้ค่ะได้
โอเคครับ
ได้ค่ะ ได้นะคะเดี๋ยวแม่พินให้ค่ะ
ได้ครับ ได้ ก็ยังรออยู่นะครับ ป่าไม่รู้ว่าคือจะขึ้นได้หรือเปล่า กำลังทำกับข้าวอยู่ว่า
มีพี่
พี่เบลมีตะวัน
แล้วก็อีกเบลครับชื่อเบลครับ
ตะวัน พี่เบลเนาะ
พี่เบลครับผมชื่อเบล
รู้จักใส่แว่นนี่ใคร
ภรรยานะครับ สวัสดีครับยายสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
คุณธนกรเข้ามาใหม่แล้ว
พี่
นะคะ
ต้องเรียกพี่ปะ
ไม่ ลอง ถ้าเรียกพี่เนี่ยต้องคิดนานนะคะ
คุณยา ยคุณยาย
ไหมเห็นอะไรไหม พี่ภาวรินทร์สวัสดีแม่ปานีจ้าเข้าหลังบ้าน
ครับ
ยังไม่ได้
หนูหรือยัง
ไม่ได้
โอ้ใช่ใช่ใช่ ใช่เลยครับผม ก็นั่นแหละร่างกายมันก็ต้องการพักผ่อนบ้างอะไรเงี้ยนะครับผม
อ๋อยินดีกับความสำเร็จนะคะสำหรับคุณยายนะผ่านแล้วนะคะผ่านแล้วนะคะผ่าน
สวัสดีครับ
อ๋อ
stream
อ๋อยินดี58
จับเลยแม่ทั้งสองว่าซานจับอีหยังล่ะ
โอ้ 58ครับผม
น้องเพชรอายุเท่านี้
แต่มีคน
สวัสดี
ค่ะเจอแล้วนี่คุณธนากรหรือเปล่าคะ
ครับ ใช่ครับคุณธรา กร
สวัสดีครับผม
คุณบุญถิ่นครับผม
ยินดียินดีด้วย
แต่คุณยายยังไม่เห็น
สวัสดีครับคุณสุภาพสวัสดีครับคุณพิญโย แม่พิญโยมาแล้วแม่พิญโย
มาแล้ว เยอะ
สวัสดีครับสบายดีขึ้นไหมคะ ก็ ไม่แน่ใจเลยครับก็ยังไม่ได้คุยกันก็คงยังอยู่ครับยัง
เพราะว่ามีคนมาหา
โอเค
ห้อยนะคะห้อยจ้าขอบคุณนะคะ
ครับผม
บ๊ายบายจ้า
ก็จะมา
คุณคุทู
เรียกคุณยายว่าเพราะน้องมีพี่สาวโอ้ไม่เป็นไรค่ะให้เรียกยายเลยค่ะเรียกไม่ใช่68เรียกคุณยายเลยค่ะ
ถ้าเจอบางทีก็ยังคิดว่าเป็นน้องอยู่นะ งานก็เท่ากันเท่ากับคุณกั้งใช่ไหม
เอ of you คุณสุรัตน์สวัสดีป๋าธารกรเฮียธารกรจ้าเฮียธารกรผ่านภายใน10
อ๋อ
วันนะครับทุกคน มากนะครับที่มาให้กำลังใจ
ครับผมขอบคุณครับยินดีขอบคุณครับผม
ครับ
อืม
ขอบคุณแขกรับเชิญ
ยินดีอุ้ยมีเสียง
ยังไม่เสร็จเลยค่ะ
โอ้ โอเค
มาสวัสดีนะคะ
พี่เบล
แม่พิมพ์ขึ้นไม่ได้เลยค่ะป๋าเชิญ
แม่เขา ไม่รู้ไม่สวัสดีครับ
บอกเรื่องพี่น้องเรื่องคุณยาย
อ่าฮะเดี๋ยว
เขาเรียกว่าอะไรนะ
เดี๋ยวจะใส่ตู้รถไฟไปให้
เป็น แบบว่าตลกตลกสวยแบบตลก
แล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสด
เช้านี่คุณยายเป็นห่วงป๋าปอนโทรมาหาหนูบอกว่าตะวันป๋าเป็นอะไรไม่ตื่น
ี
อ๋อยินดีกับความสำเร็จนะคะสำหรับคุณยายนะผ่านแล้วนะคะผานแล้วนะคะผ่าน
สวัสดี่ครับ
อ๋อ
stream
อ๋อยินดี
ไปแล้วค่ะพี่น้องไปแล้วแต่คุณยายก็
ผมอาจจะป้องกันไว้
เดี๋ยวต้องไปเยี่ยม
ไม่เห็นตัวเองเลยตอนนี้ไม่เห็นตัวเอง
เดี๋ยวต้องไปหาคุณยายแล้วล่ะไปดูวัด
น่าเห็นไหมล่ะไป อะไรที่ถูกใจน้องแต่พี่รับรองว่าน้อง
กำลัง
ไม่สบายไม่สบายทักไปยังไม่ตอบเลย <laughs> ไม่รู้เป็นอะไร
ว่าไง ก็ ด้วยนะ แต่ว่าป๋าไม่เห็นขึ้นนะ แล้ว
ใช่ใช่คงนอนพักแหละป้าอ้วนพัก
ผมก็ยังนี่ครั้งแรกที่ผมขึ้นไลฟ์แบบว่าขึ้นก็แหละขึ้นร่วมไลฟ์กับเพื่อน
เชิญแล้วครับ เชิญแล้วเขาไม่ตอบนี่เขาไม่เชิญเขาไม่ตอบรออยู่ครับผม
อ่า
ขึ้นแล้วครับผม
คุณสมพงษ์บอกว่าสวัสดี
คิดคุณยายปฏิเสธยายก็ยังทานข้าวอยู่หรือเปล่าไม่ทราบ
ๆนิ้วลั่นหรือเปล่า <laughs> นิ้วลั่นไปกด
พูดมาแล้วมาแล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้วนี่เนี่ย
ด้วยนะคะเอาไปเลยค่ะเอาไปหมด
ขอตัวก่อนนะครับ คุณส
ขอตัวแล้วขอหัวไปด้วย
เอาหัวอะไรล่ะยาย
ครับ สวัสดี
สวัสดีครับผม
ไปแล้วค่ะพี่น้องไปแล้วแต่คุณยายก็
ผมอาจจะป้องกันไว้
เดี๋ยวต้องไปเยี่ยม
ไม่เห็นตัวเองเลยตอนนี้ไม่เห็นตัวเอง
เดี๋ยวต้องไปหาคุณยายแล้วล่ะไปดูวัด
น่าเห็นไหมล่ะ
User come and give them a gift of love for every like you. โอ้
แล้วไปเข้า
วันนี้พี่ก้างเจอผม 3-4 รอบแล้วครับ <laughs> ผมไลฟ์ตอนตี 3แกก็มา
หักกันไว้คือ
เลย
เป็นทะเลหมอกเลย
โอ
ครั้งแรก
้
อืม
พี่คุณสุ
เหมือนฝนจะตกแต่ไม่ตกไง
เดช
เอาคุณเชิญตอนนี้มีลูกค้ามายืนบอกว่าซอยผมให้หน่อย
สวัสดีทุก โอเค
แล้ว
หาหน่อย <laughs> ไม่รู้เป็นอะไร
ใครโทร มานะ
อันคุณยายวรนาถโทรมาถาม
ไม่ได้เสียใจเราไม่ได้ใจถ้าเขามีใจให้เราเดี๋ยวเขาก็กลับมาจ้ะพี่น้อง
ใช่ไป
ก็หวัง ไปวัดก็หวังได้
คุณสุนันท์ก็สวัสดีนะครับคุณสุนันท์สวัสดีสี่ท่านเลยนะครับ
บุญมาเจอคุณก็หวังได้รักนะคะ
<laughs> มาบอกเคล็ดลับเพื่อนๆโอเคได้เลยอ้าวบอกให้ชวนขึ้นแล้วก็ปฏิเสธ พอกันเลย
พอๆกันพอๆกัน
แนะนำ ตัวเอง
สวัสดีนะคะบ่าวเพชรตะวันยอเสียงจ้าอยู่อุบลราชธานี
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับคุณสุยครับผมสวัสดีครับผม สวัสดีครับผมก็พอดีป๋าไม่สบายนะครับก็ยังบอกว่า
ผ่านจากหนุ่มๆสามผ่าน
อ้าว
ผ่านผ่านผ่าน
เอา ผ่านผ่าน
ผ่านผ่าน
ครับผม สวัสดีครับขอบคุณกำลังใจครับผม เริ่มต้นใหม่กับใครสักคนขึ้นไหมขึ้นไหม ขึ้นใครไปทำอะไรมานะ
ผมนะก็ผมตอนนี้ก็นั่งอยู่ข้างนอกนะเนี่ยนั่งฟังเสียงนกเขาอยู่เที่ยวไม่ค้าง
โอ้
ยินดีที่ได้รู้จักบ่าวเพชรนะคะยินดีมากค่ะ
เนาะของผมไม่ค้างเนาะ ยินดีครับผมยินดีครับผม
สวัสดี ครับ
โดนเลยคำแรก
เน็ต
โดนเลยคำแรก
ใครน้อย
เจอพี่ แล้ว
สวัสดีน้องสวัสดีจ้าแม่สมส้มสวัสดีนะคะ เมื่อเช้าตื่นขึ้นมาป่าเฉินหมอกเต้
ลองดูก่อนว่ายายขึ้นหรือเปล่าถ้ายายยังไม่ขึ้นเดี๋ยวเชิญใหม่ครับ
คุณบ่าวเพชรสวัสดีพี่สุยนะครับสวัสดี
ดีครับไม่มีใครขึ้นได้เลย พี่เบลก็พี่รินสวัสดีครับผมมาใหม่มาใหม่มาใหม่ โอเคอันนี้ใครเอ่ย อ้าวแม่พินโยหายไปแล้วหายไปแล้วเอาไงมาเป็นลองแม่พินโยนะพี่แม่พินโยให้ก่อนแป๊บนึงไหมครับเริ่มต้นใหม่กับใครสักคนสวัสดีแม่พินโยสวัสดีครับผมสวัสดีครับ ตอนนี้นั่งรอป๋าอยู่ครับผมรอป๋าอยู่ครับ
หนูว่าป๋าเป็นอะไรไม่เห็นออนไม่สบายมากหรือเปล่า <laughs> ดูสิ
เออใช่ใช่ใช่ พี่สุยสวัสดีครับ
มีแต่คนเป็นห่วงไง
ในห้องเดี๋ยว ขอบคุณมากครับหน้าตาเหมือนฝรั่งมากๆเลยนะครับผมนึกว่าเป็นฝรั่งนะอีสานพัดถิ่น <laughs> สวัสดีจ้ สวัสดีจ้า
ครับคุณสุรัตน์บอกว่าแม่พินเปิดตาไว้นะคะ
สวัสดี จ้า
ทุกท่านจ้าแม่พินจะไปไหนเนาะ
อ่า คุณยายก็ไม่พร้อมยายไม่พร้อมคุณยายจะขึ้น
ก็ได้ค่ะ
คุณยาย
ขวัญใจคนอยากรับของฝากจากพี่ได้ไหม